เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
เออสวัสดีผู้ใหญ่นี่เรื่องดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราเอก
อ่าน
รีวิว
เฮ้ย
วันนี้รีวิว
ทำคลิปดินี่คลิป
ก็ทำคลิปรีวิวไง
ยังไงอะ
performance review เนี่ย
รองเท้าแตะ
รองเท้าบาส
อ๋อรองเท้าบาส
เออ วันนี้เอกอั๋นรีวิวครับ เรามารีวิวนอกสตู
ครับ
เพราะว่าเราต้องการ test performance
ว่าเหยียบหน้าแล้วลื่นไหม
ได้จัดเลย
ใจเย็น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 วันนี้พี่เอารุ่นอะไรมาครับ
วันนี้ครับเป็น Adidas นะครับ รุ่น DRose Son of Chi รุ่นที่สามครับเฮีย
เฮ้ยรุ่นสามแล้วเหรอ
ใหม่ล่าสุดเลยเฮีย
ใหม่ล่าสุดใหม่ล่าสุดล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดนะครับ มาดูเลยดีกว่า
จัดไปสีนมเย็นมาก
สีชมพูอ่อนๆหวานๆนะครับ
โอ้หวานนี่สีเขาเลยเนี่ยสีเขาเลย
ก่อนที่เราจะไป performance กันเนี่ย
อ่า
ปกติเนี่ยน้องๆอาจจะเห็นเราแบบ performance กันในสตูดิโอ
ครับ
ไอ้นั่นไอ้นี่เป็นอย่างนี้อย่างงู้น
อ่า
ไม่เห็นภาพเนี่ย
อันนี้คือแบบ เห็นปุ๊บแล้วรีวิวปั๊บเลย
ยังไม่ได้ลองเลย
จริงเหรอ
ยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่า
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่า traction การเบรกเป็นยังไง
อ่า
ความนุ่มการรับแรงกระแทกเป็นยังไง
ระบายเหงื่อดีไหม
ระบายเหงื่อดีไหมเบาไหมใส่เล่นแล้วเป็นยังไง
เออ เออ
ซึ่งเราจะลุยกันพร้อมกัน
สดสดเลยนะ
สดๆเลยครับ
ไปเดี๋ยวฮัลโหลเออว่างแล้วมาเดี๋ยวเจอกันโอเคใช่โอเค
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
อ่ะ
ก่อนอื่นนะครับรองเท้าบาสนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีทรงข้อต่ำ
เออ
ข้อมิด
เออ
ข้อสูงไม่ค่อยเห็นแล้ว
น้อยมาก
น้อยมากแทบไม่เห็นน้อยมากนะครับ
น้อยมากน้อยมาก
ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่ามาในทรงของข้อต่ำเนี่ย
ใช่
นะครับ ซึ่งข้อต่ำเนี่ยน้องๆอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วมันเล่นได้กับทุกตำแหน่งเลย
ถูกต้อง
นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้รองเท้าบาสเนี่ยมันดีไซน์
ครับ
นวัตกรรม
เออ
ระบบรองรับแรงกระแทกระบบล็อกข้อเท้าอะไรพวกนี้มันค่อนข้างดีแล้ว
อืม ใช่
ดังนั้นไม่แปลกใจถ้าเห็นนักบาส เอ็น บี เอ สูงสองเมตร
แต่ก็ยังใส่ข้อโลแบบนี้
ใส่ข้อโล
เออ
อย่างนี้จริงๆใส่ได้ครับ
มีเงื่อนไขอันหนึ่งพี่เอกที่น้องอาจจะลืมและละเลย
อะไร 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 ต้องมีตังค์
คุณมัด อันนั้นด้วย
ต่อด้วย
คุณมัดไม่ค่อยแน่นแล้วคุณจะหลุด
อ่า
คุณต้องมัดให้แน่นด้วย
โอเคครับ
นะครับ
อ่ะ รองเท้าบาสนะครับ สิ่งที่แนะนำนะ พยายามใส่แล้วอย่าให้นิ้วชน
ใช่
แล้วก็อย่าเหลือเยอะ
อย่าเหลือเยอะไป
เรียกว่าต้องพอดีพอดี
ครับ
นะครับ อันนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองรองเท้าแต่ละรุ่นมีทรงหน้าเท้าที่ไม่เท่ากัน
เออ กว้างแคบ
วัสดุด้านบนที่แตกต่างกัน
ไม่เหมือนกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าเท้ากว้าง หน้าเท้าแคบ
ใช่
แล้วแต่คน
ถูกต้อง
บางคนใส่แล้วโอเค บางคนใส่ไม่โอเค
ใช่ครับ
ห้ามกันไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้
ถูก เออ
ผมใส่แล้ว ลองแล้ว
เป็นไง
หน้าเท้ากว้างครับเฮีย
อา
อ่า เพราะฉะนั้น่ใครหน้าเท้ากว้างไม่ต้องไม่ต้องบวกเบอร์ ใส่ได้พอดี
ได้เลยโอเค
นะครับ ค่อนข้างกว้างวัสดุที่เขาใช้เนี่ยมันเป็น
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่า Adidas นิกนิดสักอย่าง
นิด อ่า
นะของเขาอะที่มีการขึ้นรูปเนี่ยเป็นแบบปูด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 
นูนๆเป็นลายให้เลยเออ
นูนๆแต่ว่าตรงนี้เขาระบายอากาศดีแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบา
ใช่ บางๆอยู่อืม
นะครับ ส่วนหัวหัวรองเท้าเนี่ยจะเห็นว่าพื้นเนี่ยครอบคลุมขึ้นมาถึงด้านบนเลยหนาๆเป็นยาง
อ๋ออ่าโอเค
นะครับ แล้วก็มีวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์เป็น felt ขึ้นมากันขาดด้วย
ใช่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 
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมดูแล้วค่อนข้างแข็งแรง
อ่า
ทนทานหายห่วงนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ด้านข้างเองก็มีชิ้นยางสีชมพู
อ่า
นะ เชื่อมขึ้นมาถึงข้างบนตัวเท้าเลย
เหมือนเป็นเคจล้อมรอบเลยนะ
ซึ่งเท้าเราอ่ะเวลาที่เรา crossover อ่ะมันก็จะเข้ามาชนกับตัวยางตัวนี้
อ่ายังอยู่ข้างใน
อ่านะครับ
ด้านข้างจะอยู่อย่างนี้เลยอืม
ใช่เพราะนั้นมันจะไม่หลุดออกจากพื้นรองเท้า
อ่า
support ค่อนข้างดี
อารมณ์เหมือนเป็นบังเกอร์ให้
เป็นบังเกอร์ เป็นขอบ
อ่า
เป็นขอบ
อ่า
ซึ่งเขาให้มาข้างเท้าทั้งทั้งข้างเลย ให้มาเต็มๆ
ยาวเลยเหมือนคลื่นเลยอืม
นะครับ กินมาถึงส้นแล้วก็ด้านด้านหลังด้วยด้านในด้วย ส้นเท้าด้านในด้วย
อ่าด้านในนิดหนึ่ง
นะครับค่อนข้างจะแบบครอบคลุมเกือบสามร้อยหกสิบองศาเลย
ครับ
นะครับ ส่วนของลิ้นนะครับ เอ่อทรง Adidas อ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย
เออ เออ
หลาย ๆ รุ่นมักจะใช้ลักษณะดีไซน์คล้าย ๆ อย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ตั้งแต่อะไร Dame เจ็ด
อ่าก็ประมาณนี้เลย
Marquis Boost อะไรเงี้ย มาแนวๆนี้เลยแต่จะมีโลโก้ของ
ครับ
DRose อยู่
ใช่
ระบายอากาศได้ค่อนข้างโอเค
ครับ
ตัวนี้ระบายอากาศดีแหละ ดูจากวัสดุแล้วนะทั่วรองเท้าเลย
ใช่ ใช่
นะครับ เชือกเป็นกึ่งกลมกึ่งแบนตัวนี้ผมเท่าที่ผมลองผูกดูนะ ไม่ลื่น
น่าจะแน่นอยู่นะ
ไม่ลื่นหลุดง่าย
เออเออเออ
แต่ว่าเวลาที่คุณลอยเชือกอ่ะมันจะแบบดึงรั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องค่อยๆขยับ
อ่าทีละทีละรูทีละรูทีละรูอืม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 
อ่าทีละบล็อกทีละบล็อก ซึ่งเมื่อกี้เฮียบอกไปแล้วนะครับ น้องๆที่ใส่รองเท้าบาสแนะนำให้ใส่ให้มันดึงให้มันให้มันแน่นหน่อย
ให้มันแน่นหน่อย ให้มันแน่นหน่อย
เพื่อให้ศักยภาพ performance ของรองเท้ามันแสดงได้เต็มที่
ใช่ครับ
เพราะถ้าคุณหลวมแบบมันไม่ได้ละคนเอง
เขาแคกเขาแคกเขาแคกอ่า
เออแล้วมาใส่ข้อต่ำเนี้ยเดี๋ยวข้อเท้าพลิก
หลุดแน่นอน
นะครับ คราวนี้บริเวณส้นเท้าครับเฮีย
อืม ครับ
จะเป็นเหมือนแบบ ทรี ดี โฟม
เออขึ้นรูปสวยเลยนะ
บีบปูดปูด
เป็นร่องๆเหมือนคลื่นอ่ะเหมือนเวฟอ่ะ
เออเหมือนเป็นคลื่นเป็น wave
เออ
ตรงนี้นะครับ นอกจากเพิ่มความแข็งแรงให้กับบริเวณส้นเท้าเนี่ยในการล็อกดาวน์เนี่ยถ้ามันบางไปมันจะล็อกไม่อยู่มันจะยวบ
ครับ ใช่
อันนี้มันหนาหน่อย
อ่า
ทำให้มันรู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นในการล็อกดาวน์
ใช่ใช่
แล้วก็มีการดีไซน์ที่เป็น ทรี ดี ปูดขึ้นมาทำให้รู้สึกรองเท้ามีอะไรมากขึ้น
ครับ
นะครับ สวยเลย
อืม
บีบดูก็จะมีความนุ่มๆเป็นโฟมเป็นโฟมเป็นฟองน้ำอยู่ข้างใน
ใช่ ใช่
ตัวนี้โอเคนะครับ ตรงส้นเท้ากดกดดูก็จะมีเหมือนแบบวัสดุแข็งอยู่ด้านใน เป็น heel counter
อืม อืม
ตัวนี้ครับช่วยในการออกตัวเวลาดีดปุ๊บ
แข็งแข็ง
ชน heel counter พุ่งตัวออกได้ได้ง่าย
ครับ
ประมาณนั้นมีช่วยสวมหูช่วยสวมดึงนิดนึงฮะ
คลาสสิกเลยนี่คลาสสิก
อันนี้แบบทำแบบง่ายๆเบๆข้างหลังมีตา
ง่ายๆเลย
Adidas หน่อยๆนะครับ
อ่า
ก็ถือว่าดีไซน์ได้โอเค เรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยถ้ามันล้วงเข้าไปนะ ตรงบริเวณข้อเท้าเออไม่ได้หนานุ่มมากเฮีย
ไม่ได้ปูดมาก
ไม่ได้ปูดมาก
แต่มันมีอาการหนาๆนิดนึง
มีโฟมมีโฟมฟองน้ำ support อยู่หน่อย
ล้อมรอบเลยอืม
นะครับถามว่าตรงนี้ล็อกล็อกดีไหม
อืม
ผมมองว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ประสิทธิภาพในการล็อกส้นเท้าแบบดีเลิศ
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าตัวนี้เท่าที่ผมลองนะ
อืม
มันล็อกหน้าเท้าดีเลิศ
อ่า ก็ก็แทบจะจบแล้วนะ
พอหน้าเท้าดีมาก ก็ไม่ต้องมาตรงนี้เยอะ
ไม่ต้องกังวลแล้ว
เพราะตรงนี้เยอะบางคนมันรำคาญไง
จะจะเสียดสี
โดนเอ็นร้อยหวายโดนอะไรเงี้ยอ่า
อ่างองแงงงองแงงอ่า
อาจจะรำคาญได้แต่ตัวนี้ผมใส่แล้วกลายเป็นว่าส้นเท้าช่วงเนี้ยถึงจะไม่ได้รู้สึกว่า support มากนะแต่มันใส่สบาย
ครับ แต่ตรงนี้คือเคลียร์ให้ละ
แต่ตรงนี้มันล็อก
อ่าโอเค
ค่อนข้างล็อกดีผูกเชือกให้ดีตรงนี้เข้ารูปค่อนข้างโอเค
ครับ
นะครับ มาที่ระบบ รองรับแรงกระแทก
อ่ะเราเห็นมีเขียนอยู่นี่
อ่ะ bounce
bounce
bounce เนี่ยคือพูดง่าย bounce ก็รู้จัก
นุ่มเด้ง
นุ่มเด้ง
เออเราจะรู้อย่างนี้นุ่มเด้งดีด
แต่ bounce แต่ละรุ่น feel แม่งไม่เหมือนกัน
เออใช่
เหมือน Lightstrike แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ถูกครับ
bounce ตัวนี้ครับเฮียกดลงไปเอานิ้วกดจากด้านใน
เฮ้ย
นะนุ่ม
เออ
คือผมจะบอกว่าแผ่นรองรองเท้าด้านในตัวเนี้ย
ครับ
มันนุ่ม
อืม
พอกดลงไปแล้วโดน bounce เข้ามาเนี่ยมันให้ความเด้ง
ใช่
หนาแล้วเด้ง
ใช่ใช่ใช่
ผม ผมเวลาที่ผมสวมไปเนี่ย feel ที่ได้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามีมีแผ่นก้อนหนาๆเหยียบปึ๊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 บแต่ไม่ยวบ่นะมันจะเด้ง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 
อา อ่าอ่าอ่า
feel ค่อนข้างเดินแล้วสนุกเท้าเฮีย
ครับ
เดินแล้วจะแบบ
อ่าแลมโยอ่าแลมโยอ่านึกออกนึกออก
อ่า ดีดหน่อย
นึกออกนึกออก
มันจะสะดุดเท้าหน่อย
เออ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมค่อนข้างชอบมากเลย
เออ
แล้วไม่ต้อง burn เฮีย
พร้อมใช้ได้เลย
พร้อมใช้เลย
อ่า
ดีดมากแต่ว่าใช้ไปนานๆนี่ไม่รู้นะว่ามันจะยวบคืนไม่คืนตัวเลยหรือเปล่าแต่แต่ส่วนใหญ่เบ้าเท่าที่ใส่มาไม่ค่อยเป็น
เฮ้ย อ่านี่ไม่แน่ใจต้องดู เดี๋ยววันนี้ปีหน้าพี่เอกจะมารีวิวอีกทีนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ยังอยู่ดีไหม
น่าจะขายไปแล้ว
<laughs>
<laughs> พื้นครับเฮีย
ชอบอ่ะ
คือ pattern ของรุ่นสามอ่ะ ผมมองว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับเป็น wave ตาใหญ่
เออ
แล้วมีการแบ่งช่องแบ่งช่วงไม่รองเท้ามันงอได้ง่ายไง
อ่า
งองอได้ง่ายเพราะนั้นมันจะวิ่งได้คล่องตัวเปลี่ยนทิศทางได้คล่องตัว
เออใช่ใช่ ก็คือ speed ตามใจได้เลยเนี่ย
ถูกต้อง traction ดูแล้วหนึบดีใช้ได้เลยนะครับแต่ผมมองว่าไปลงปูนน่ะจะไม่
เออว่ะ เออว่ะ
work เท่าไหร่ด้วยวัสดุของสีนี้นะ
มัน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 ออกกึ่งกึ่งใส
มันเป็นยางๆหน่อย
เออ
หนึบๆหน่อย
นุ่มนะ
อ่า คือหนึบดีแต่ถ้าเจอฝุ่นเยอะๆผมมองว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะลื่นๆหน่อยๆไม่แน่ใจแต่วันนี้เรา
ใช่ ใช่
test ในสนามบาเก้
ครับ
indoor นะครับไม่มีฝุ่น
ก็จะเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหน่อย
อ่าเดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวต้องลองดู
อืม
ก็ประมาณนี้หน้าตาคร่าวๆของมัน
อยากเห็นละ
นะครับที่เหลือก็คือเดี๋ยวไป
อยากเห็นละ
test กัน
ได้
เอาทีละเรื่อง
ต้องดูว่าลื่นไหม
เอาเรื่องลื่นก่อนใช่ไหม
อ่า
ได้
ลื่นก่อนเลย
งั้นเดี๋ยวเฮียต้องป้องกันผม crossover หน่อย ดูว่าเอาอยู่ไหม
เอาเราถือว่าเราคัดแล้วเราพูดใหม่ได้ไหมสามสองหนึ่งเราจะเริ่มที่
ไม่ได้ไม่ได้ crossover
เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งเราจะเริ่มที่
ankle break มึงไปเตรียมตัวเดี๋ยวเจอกันครับ ankle break test traction รองเท้ารุ่นนี้
yes yes K โอ้ยเขาบิดแล้ว
ยัง
เอายังเหรอ
ยัง ยัง
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห พอเหอะ รองเท้าดีรองเท้าดีซื้อเลยซื้อเลย โอ้
ทดสอบ traction มันทำแค่ทีสองทีไม่ได้ไง ต้องลองเบรกเยอะๆ
เฮ้ยเดี๋ยว เขาเจอ
เบรกดีเบรกดีไง
โอ้โหไม่ทันเลยอ่ะ โอ้โห พอยัง
ผมบอกเลยเฮีย
อ่า
traction ดี
คือ
ถูกใจ
traction มึงอ่ะเอาอยู่เลยแต่เข่ากูไปแล้ว
เข่า
ไม่
เข่ามึง traction ไม่ดีเฮีย
เข่ากูไม่ไม่มี traction เหลือแล้วไม่อยู่แล้ว พอเหอะ ยอด โอ้โห แข็งแรงมาก สุดมากสุดมาก ทีนี้ โอ้โห ไม่มีสั่นไหวเลย ปังหมายถึงเขา
โอ้เฮีย
สุดยอดอ่ะ
ไม่หลุดจากพื้น
อันนี้ก็เรียกว่าหนึบดังใจหวัง
แล้วเท้าไม่หลุดจากพื้นเนี่ย
จริงเหรอ
ถอดเร็วปุ๊บดีดกลับคืนเร็ว
คือส่งไงก็ได้เลยเหรอ
ดีได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งไงก็ได้ไงเฮีย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้โห ดึบปุ๊บดึบปุ๊บ ว้าวรองเท้ามันดี
ถุงเท้าทาท่าเอกอั๋น Channel
ใส่โคตรดี
ใส่โคตรดีใส่โคตรสวยใส่กับรองเท้าคู่ไหนก็หล่อ
ยิ่งใส่กับคู่นี้นี่คือจ้าบมาก โหพี่เอก
เหนื่อย
เอาจริงนะพอพี่เอกรีวิวอย่างนี้แล้วเฮียสุเฮียอยากใส่เลยวะ
เอาไปใส่ลองเราคิดว่ามันหนึบใช่ไหมเฮีย
ครับ
หนึบจริง
เออ
ในสภาพสนามนี้นะพอเราลองที่นี่
อ่า อ่า
หนึบจริง
อ่า
หนึบแล้วถ้ามันไม่พอเฮีย
ครับ
เฮียนึกถึง flow อะ flow
อันนั้นเนื้อหนึบ
หนึบแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันขยับไม่ออก
เท้ามันหลุดหรือมันติดเกินไป
เออ
แต่อันนี้มันไม่เป็นขนาดนั้นเฮีย
เชื่อไหมแค่เฮียทำแค่นี้นะ
เออ
รู้สึกได้เลยว่า หยุดแล้วอะ
อ่ะมึงยืนขยมดูขยมน้ำหนักดู เย็ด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 
โอ้โห
เออ
โอ้โห
ห้าร้อยเนี่ย
เดี๋ยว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 
ยางสึกเปล่า
เดี๋ยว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  เฮ้ยแล้วข้างหลังที่พี่เอกพูดอ่ะมันนึบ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 
ใช่
เออ
จากการที่เราได้ทดสอบ
ตัวเป็นๆเลย
นะ
อืม
ความหนึบ ผมให้สิบเต็ม
สิบเอ็ดเต็มสิบได้ป่ะ
ผมให้สิบเต็ม
เออแม่งดีว่ะดีมากเลย
คือสิบเต็มในที่นี้ไม่ใช่สิบแบบเกินนะ
เออ
ถ้าเกินนี่คือเฮ้ยเฮียหนึบไป
มันหนึบไป
อันนี้หนึบแบบเฮ้ยกำลังดีกำลังแบบ
ใช้คำว่า perfect
กำลังชอบเลย
เออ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 
กำลังสวยเลยแต่ความหนึบนั้นที่สิบเต็มได้มาจากการที่เบรกแล้วครับเฮียเท้าแม่งตรงเนี้ยล็อกอยู่เว้ย
ไม่มีสไลด์ออก
เพราะนั้นคุณจะดีดกลับอะจังหวะดีดกลับที่ผมดีดกลับมาชูดอะ
เออ
มันทำได้ดีมากเลยเฮีย
อ่า
smooth มากอันนี้ชอบสุดๆส้นเท้า
ครับ ยังไง
ล็อกดาวน์ที่เรานึกว่ามันบางๆไง
อ่าอ่าอ่า
ไม่มี feeling ของการที่มันขยับเลื่อนหลุดเลย
เหมือนที่พี่เอกพูดตอนแรกคือตัวนี้มันเอาอยู่แล้ว
แล้วตรงนี้ก็โอเคด้วย
ไอ้นี่ก็เลยสบายเลย
ผมกระโดด rebound ปุ๊บปั๊บไม่มีอาการอึ๊บอึ๊บขยับเสียดสีส้นเท้าไม่มีใส่สบายมาก bounce เฮีย
อ่า
สิ่งที่ผมได้รู้สึกนะตอนแรกผมนึกว่าส้นมันจะสูง
อืมอืมอืมอ่าพี่เอกมีพูดก่อนแล้วเอ้ยมันเหมือนข้างหลังมันสูงสูงหน่อย
แต่พอใส่ลงไปเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแฟลตติดพื้น
วิ่งมันขึ้น
วิ่งมันขึ้นดีดพื้นได้มันขึ้น
เอ อ เออ
ไม่มีอาการรู้สึกว่ามันยกยก
ต้องใช้คำว่าไอ้ Adidas ส่วนมากหลังๆเราจะเห็นข้างหลังมันจะสูงแต่รุ่นนี้มันมาในแนวค่อนข้างระนาบ
ถูก ผมมองว่ามันมีเอียงนิดนึงแหละ
นิดเดียวนิดเดียว
แต่ใส่แล้ว feel มันแฟลต
อ่า
ติดพื้นเพราะฉะนั้น court feel จะค่อนข้างโอเค
ใครที่ชอบแนวติดพื้นตัวนี้นี่น่าจะ
ผมว่าพวกพวกความเร็วอากาศความเร็วสูงอะ
love เลย สายปีกนะ
ดีเลยแหละ
น่าจะชอบ
ส่วน center ที่ไม่ใช่ความเร็วแบบผมก็ชอบเหมือนกันมันมันนุ่มมันนุ่ม
ยังชอบเลย เออ
เวลาที่ผมกระโดด rebound ปุ้มขึ้น
เมื่อกี้
ผมรู้สึกเลยว่ามันดีดขึ้นอย่างนี้
เห็นบอกว่าสนามต้องเปลี่ยนพื้นเลยอ่ะเพราะว่าน้ำหนักที่มึงลงไปตรงนั้นคือเต็มเต็มอ่ะ
ผมว่ามันระบายอากาศได้ไม่เต็มที่
อ่า
ส่วนตัวนะ
อ่า
ผมไม่รู้สึกว่ามันเย็นสบายเลยขนาดนั้น
อ่า
แต่ไม่ได้รู้สึกว่า
ไม่อบ
อบจนเหงื่อแตกทุ่มชุ่ม
โอเค
ถือว่ากลางๆแล้วเรื่องเรื่องของระบายอากาศไม่ได้ดีมากนะครับ
โอเค โอเค
และอีกอันหนึ่งก็คือมันไม่ได้เบาหวิว
เอามีน้ำหนักอยู่
มีน้ำหนักหน่อย
ตรงนี้จะเห็นชัดเจนมีน้ำหนัก
ด้วยด้วยด้วยพื้นถ่วงล่าง แต่ไม่ใช่หนักข้างบนนะ
อ่า ใช่
ทำให้ สำหรับผมเป็นข้อดีนะ
คนตัวใหญ่จะชอบ
ผมไม่ชอบที่มันเบาเกินไป
มันจะหนักแน่นหน่อย
เออมันจะหนักแน่นหน่อยเวลาคุณรีบง rebound กระโดดลงพื้นตึมตั้มตึมตั้ม
อ่า ครับ
มันจะมีความปลอดภัยสูงกว่า
อื
ผมรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักถ่วงได้ถูกจุด
ม ราคา
ป้ายมัน สี่พัน บาท
สี่พัน บาท
ถือว่าถูกนะ
เฮ้ยถือว่าราคาโอเคเลยนะ
ถือว่าถูกแต่ผมได้มาถูกกว่านั้นอีก
เพราะอะไร
มันมีโปรลด
อาจา
ของ Adidas ไปหาดูแล้วกัน
รย์ ไปหาดู
ไปหาดูแล้วกันนะครับก็ถือว่ารุ่นนี้ love
เฮ้ยถือว่าดีว่ะ
ถือว่าไม่เสียตังค์แล้วสบายใจก็เป็นรุ่นที่แนะนำแล้วกันอ่ะ
ครับ
must have
Must buy
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณสนามบาสบีโปรด้วยนะครับ
บีโปร
และแน่นอนถุงเท้าทาท่าที่รัดเข่าทาท่า
ครับผม
เสื้อบาสกางเกงจากดูสปอร์ตนะครับ
ดูดสปอร์ตอืม
อ่ะคราวหน้าถ้ามีโอกาสได้รองเท้าใหม่ก็จะมารีวิวแบบ performance
หรือสปอนเซอร์รายใดอยากจะส่งรองเท้ามาให้เรารีวิว
ก็ได้ยินดี
ก็ติดต่อมาได้นะครับ
ยินดีครับผม
ยินดีฮะ
โอเค แล้วไว้พบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน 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 Channel.